อันนี้นะคะเป็นธุรกิจในครัวเรือนจริงๆเลยนะคะ เจ๊ทำทั้งหมด500ดอกนะ เสียเวลาไปอาทิตย์หนึ่งเลยนะ ไม่ได้พบปะเพื่อนๆเลย นั่งทำค่ะก็ มันก็เป็นรายได้เนาะ ลงทุนนะคะกับริบบิ้น แล้วเจ๊ขายริบบิ้นราคาถูกด้วย เพื่อนๆ inbox เข้ามาได้นะ อยากได้ริบบิ้นราคาถูกนะคะ add ไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะนะคะ หรือจะคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะคะ แล้วค่อยติดต่อกันนะคะ ริบบิ้นราคาถูกของเจ๊นะคะ บอกได้เลยว่าสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับเพื่อนๆได้อย่างคุ้มค่าทีเดียว นี่ค่ะ นี่เห็นไหม นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือดอกทิวลิปนะ นี่ ดอกทิวลิปค่ะ ดอกทิวลิป ง่ายมาก อันนี้นะคะ จะทำอย่างช้าๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ให้จำง่ายๆนะคะ เจ๊กำลังคิดอยู่ว่าจะไปวาง ร้านค้าอยู่ที่ TikTok อะค่ะ อันนี้เรา showcase ขายริบบิ้นแล้วนะคะ นอกนั้นก็นี่เห็นไหมคะ เพื่อนๆขาก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ งานฝีมือเนี่ยนะ กินจนตายก็ไม่หมด เพราะมันเป็นงานฝีมือล้วนๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ใช่ไหมคะ คือมันอยู่ในสมองเราแล้วอะใช่ไหมคะ ก็แค่ประดิษฐ์ประดอยออกมานะคะ ตามสมัยตามนิยมเนี่ยก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆขา จากนั้นก็ล็อกนะคะ มาล็อกเลยค่ะนะด้วยการเสียบ3ค่ะ ที่มันไปตรงๆเลยนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ บางคนนะคะเขาก็จะทำแค่นี้ก็เสร็จแล้วอะค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะ ก็มันล็อกแล้วอะ สามารถที่จะแบบออกสู่ตลาดได้เลยค่ะนะ มันมีลายอยู่แค่นี้นะคะ ถ้าดอกทิวลิปนะคะ แต่ว่า จะทำให้มันสวยยิ่งขึ้นนะคะ เราจะมีแบบตกแต่งค่ะ ตกแต่งตรงนี้นะคะ มันก็จะสวย เขาเรียกตกแต่ง <laughs> แต่ไม่รู้เรียกอะไร นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ดอกทิวลิป นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวตัดให้เพื่อนๆดูก่อนนะ เนี่ยก็จะตัดแบบนี้นะคะ ให้มันสละสลวยสวยเก๋สักนิดนึง นี่แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วดอกทิวลิปนี่ไหมคะแค่นี้เองใช่ไหมคะ เนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะเนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามมากเหมือนธรรมชาติเลยแต่มันจะมีจุดเด่นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเราอยากจะให้มันสวยงามมากกว่านี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเอานี้เลยค่ะนะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งได้นะคะนี่ค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้ดอกนี้นะคะสวยงามและมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะด้วยการตกแต่งแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ โดยใช้สีเขียวมาแต่งเพื่อนๆอาจจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะแล้วแต่ค่ะนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะได้สีไหนอาจจะใช้สีขาวมาตกแต่งก็ได้นะคะหรือสีม่วงได้หมดละค่ะนะคะ เพราะริบบิ้นเนื้อทรายเนี่ยมันจะมีความเงานะคะสวยอยู่แล้วนะ ไหมคะนี่ค่ะ